สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องย่างขึ้นเขาไม่แล้วจ้ายาม <laughs> ยามขี้เก้าจ้าพี่น้อง สองทุ่มยังท่านได้คำอยู่เว้ยเว้ย เมื่อแล้วก็กลับมาอีกตัวค่ะตะว่างปั่นจักรยานมาเอาหมาแลน้ำกล <laughs> จ้าพี่น้องอุ้ยย่ำมาย่ำย่ำมาพอเห็ดปวกฝรั่งจ้าพี่น้องเห็ดปวกฝรั่งหรือว่าเห็ดเฟี้ยงฝรั่งเนาะจ้าพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันจ้าดอกน้อยๆตะปอตะแปะเลย ออกอีกละพี่น้องดอกน้อยๆตะปอตะแปะ ตะปอตะแปะเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย เนี่ย ได้แล้วได้สามดอกพี่น้อง ได้ละสามดอกจ้ะเบิ้งเบิ้งเบิ้งจ้ะพี่น้องเห็ดเฟี้ยงฝรั่งหรือว่าเห็ดอันปวกฝรั่งนั่นนะจ้ะไทยสวีเดนเขาเจ้าเอิ้นเห็ดปวกฝรั่งเนาะจ้ะเนาะเนี่ยอุ้ยออกใหม่อีกจ้ะพี่น้องขนาดแห้งๆพุ่นดอกน้อยๆเต็มนึงหลายดอกเลยพี่น้อง ทั้งที่ก็มี นี่ อุ้ยพี่น้องเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักก่อนเด้อ อ้าดอกน้อยๆก็หลายบาทที่นี่ โอ้ยผู้ใดถ่ายรูปสักก่อนเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้องเก็บจ้ะ เก็บจ้ะพี่น้องอุ้ยผู้ใด ต้มยำแซ่บแซ่บที่พี่น้องยับโอ้ย สิได้บ่ล่ะพี่น้อง ยังบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา เฮ้ยดอกน้อยก็เก็บเอาโลดมันใหญ่มากมันอันนี้เนาะมันเน่ามันมักเน่าจ้ะพี่น้องดอกน้อยต้มแซ่บ ต้มยำแซ่บเอาเลย เอาเลยน้อยๆก็เอา ไฟบอกมันใหญ่มากมันเน่า นี่จ้ะพี่น้อง ดอกนี้บานล่ะ นี่ดอกน้อยๆก็มีเอา เอาโดเตอร์ ใหญ่มากมักเน่าปานนี่ เพราะว่ามันแห้งแต่มันเลยเน่า เนี่ย เท่าละดอกนี่ก็เอา ดอกนี้ก็เอาเท่าก็เอา ว้ายนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่ง ลืมบอกขาตั้งกล่องมาฝ่าวหลาย แดดมันคำก่อน แดดมันคำก่อน เดี๋ยวหาอีกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเย้าเดี๋ยวหากันเด้อจ้ะเด้อ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งโอ้ยสองดอกสามดอกเอาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เอาจ้า เพราะว่า เพิ่นใหญ่ขึ้นมาจักหน่อยเพิ่นเน่าแม้จ้ะพี่น้อง มันแห้งนะนะจ้ะพี่น้องมันก็เลยเน่าไว้ ทั้งพี่จ้ะพี่น้องพอดอกหนึ่ง ของทางดอกโอ้ยสองดอกจ้ะ สองดอกของทางลูกไส้อยู่ จ้ะ โอ้โห โอ้ยดอกน้อยๆก็มี ดอกน้อยๆก็มีพี่น้องเบิ้ง มันกำลังสิออกใหม่แล้วมันสิใหญ่บ่บุนี่มันแห้งปานนี่พี่น้อง ไปต่อจ้ะ เห็ดปวกฝรั่งคือกันจ้ะพี่น้องอันนี้เป็นเห็ดปวกน้ำฝนจ้ะพี่น้องเนี่ย แน่แน่อย่าหยอกกันอย่าหยอกกันอันนี้เป็นเห็ดปวกน้ำฝนจ้ะ สองดอกจ้ะพี่น้องเห็ดปวกน้ำฝนเห็นบ่จ้ะ สองดอกมีสองดอกจ้ะ เห็ดปวกน้ำฝนออกแบบแห้งๆโอ้เนาะ เห็ดป่านี่ออกแห้งคักจ้ะพี่น้องย่ามาพอเห็ดอันนี้จ้ะพี่น้อง เห็ดอัน นี่จ้ะเพิ่นเป็นล่า เห็ดอันหางไก่ง่วงเห็ดยาจ้ะพี่น้อง เห็ดยาแก้โรคมะเร็งเพิ่นว่า เพิ่นว่าเป็นยาแก้โรคมะเร็งว่าสั่นเนาะจ้ะ เย้ากะ เคยเอาไปกินอยู่จ้ะพี่น้อง เคยเอาไปกินอยู่ จ้ะไปต่อจ้ะพี่น้อง ต้มเป็นซ่าดื่มเด้อจ้ะเด้ออันนี้เด้อบ่ได้ไปแกงแกงก็ได้จ้ะแล้วแล้วแต่ผู้ สิเฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ <laughs> จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง โอ้มื้อนี้มันเห็ด มันเห็ดเฟี้ยงฝรั่งจ้ะพี่น้อง มันเห็ดเฟี้ยงฝรั่ง นี่จ้ะพี่น้องอีกดอกหนึ่ง ดอกนี้เป็นจังได เอาเด้อจ้ะดอกน้อยๆนี่ก็เอาจ้ะ แห้งปานนี้ บ่จงจ้ะ แห้งคัก แห้งคักแห้งแน่ บ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ ข้านก่อนเด้อจ้ะโอ้ตาย โอ้ตาย บ่ใหญ่จ้ะพี่น้องเลย บ่ใหญ่กะใจห่อนพดเนาะ เก็บไว้อุบาท นี่ จ้ะพี่น้อง ยังไงระวัง บ่เก็บก็สิบ่ได้คลิปตัว เก็บตัวนี่ก็พอได้กินอยู่ได้นี่ มึงนี่มันออกบ่หลายดอกจ้ะแต่ว่ากะ พอได้เล่มนะจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มองนี่มันได้ย่าง ยากจ้ะพี่น้อง ใบไม้ใบไหลมันหลายมันย่างยากมันของฮะ มันเลยเมื่อยคักมาป่านี่มันเมื่อย ก็สิไล่ตานี่เด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเจ้าบ่ได้ใส่ไม้ ไม้กันสั่นนี่ก็ซอยเหลือเจ้าได้หลาย เพราะว่าเจ้าเป็นคน กระฟึดกระฟัด เป็นคนที่บ่ค่อยจะเรียบร้อยนะพี่น้อง เฮ็ดอีหยังก็บ่ค่อยเรียบร้อยดอก เจ้าน่ะ เป็นคนโศกโลกเสกเลก นะ จ้ะพี่น้อง หาเอกก่อนกามันพอ เห็ดไข่ดอกงามๆจ้ะพี่น้อง อุ้ย เห็ดไข่เห็ดไข่ เบิ่งเห็ดอันนี้นั่นแหละพี่น้องแต่มันงามคักเนาะ พุ่นน่ะงามงามเจ้าพ่อเห็ดอันนึงเห็ดอีหยังบุจ้ะพี่น้องไปเบิ่งก่อน นี่จ้ะ น่าจะเป็นเห็ดปวกฝรั่ง เห็ดปวกฝรั่งจ้ะพี่น้องอุ้ยสองดอก อุ้ย เนี่ยพี่น้องปวกฝรั่งนี่สองดอกนี่อีกก็ เฮ้ยนี่ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เคลียร์กับพ่อ โอ้ยดอกนี่นิ่มแม่น้อยๆกันนิ่มพี่น้อง น้อยๆก็นิ่มกระทะอันนั่นเปื่อยเบิดเฮ็ดอันนี้ คือเป็นจังซี่บุนี่จ้ะ ไป ย่างต่อเฮา นี่ตาพี่น้อง ได้ต้มยำยำในอิ่มตัวนี้ ให้จ้ะพี่น้อง เห็นดอกเดียว เห็นดอกเดียวจ้ะพี่น้อง เอาได้บ่ดอกนี่นะ เฮ้ยเอาได้อยู่แต่พี่น้องขาเพิ่นยังแน่นอยู่นี่นะเน่าจ้ะพี่น้องเนี่ย เน่า เดี๋ยวหาอีก นี่จ้ะพี่น้องดอกหนึ่ง คือออกบ่หลายคือออกเทละดอกจังสิโอ้ทั้งพี่จ้ะพี่น้อง ห่างกันเป็นโยชน์ นี่เอาคือเก่า เดี๋ยวหาอีกก่อนจ้ะ จ้าพี่น้องก็ได้พ่อแกงอยู่จ้ะพี่น้อง เฝ้าเมื่อสะก่อนจะไปหดน้ำผักเพราะว่าแปะผักไหม แปะผักแป้นไว้จ้ะพี่น้องพี่นัดเราส่งผักแป้นมาให้ เลยสิแปะผักแป้นจ้ะพี่น้องเฝ้าเมื่อไปหดผักก่อน สิมืดก่อนสองทุ่มมันมืดนะจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องพ้อกันคลิปใหม่จ้ะพี่น้องบ๊ายบายจ้า